นะครับกะสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ มื้อนี้ครับกะมาเบิ่งสวนเกษตร อ่าว่าจะออกมาเฮ็ดการเกษตรว่าการที่จะออกมาต้องเตรียมหยังไว้แน่ครับ สำหรับผม ที่จะออกมาเฮ็ดการเกษตรหรือหลายๆคนที่ออกจากเฮ็ดการเกษตรนะครับ นี่ครับก็มี นะครับ <coughs> มีอย่างแน่ติ นะครับที่ปลูกไว้เป็น สวนเกษตรกสิมีนี่ อ่าเป็น อ่าแก้วมังกร แก้วมังกรนะครับเนาะ แก้วมังกร อันนี้เป็นอ้อย อ้อยกรอบเป็นอ้อยเมเป็นอ้อยมะลิชาร์ด นะครับ เป็นอ้อยมะลิชาร์ด นี่ครับเป็น มะฮุ่ง อ่าเป็นมะละกอ เป็นมะละกอกินสุกนะครับ อ่าสำหรับพันธุ์ บ่ฮู้ ที่มาแน่นอนเพราะว่า เป็นพันธุ์พื้นบ้านแล้วกินแล้วมันก็ รู้สึกว่ามันมันแซ่บก็เลยเอามาเพาะปลูก นะครับปลูกไว้นู่นครับ จนสุด นะครับ นี่ครับ เริ่มปลูกนี่ครับ ประมาณห้าสิบต้น ส่วนอันนี้ก็เป็น ฝรั่งกิมจู ฝรั่งกิมจูนะครับ ก็มีบางส่วนที่ได้ห่อไปแล้วก็เก็บผลผลิตไปแล้วนะครับนี่ ฝรั่งกิมจู นะครับก็ประมาณสามสิบต้น อันนี้ก็เริ่มปลูกใหม่ เริ่มปลูกใหม่นะ อันนี้ เป็นพวกของ ไรเมล็ด ไรเมล็ด นะครับ ครับ ครับเริ่มปลูกหน้าฝน นะครับ ฝรั่งกิมจูก็ นะครับตามที่เห็นได้เก็บผลผลิตแล้วครับปลูกไว้ อันปีหนึ่งซื้อกิ่งตอนมาแล้วก็ ส่วนที่ใหม่ๆนี่ก็ อันนี้ก็ ตอนเองนะครับ ตอนเองเพื่อที่จะขยายพันธุ์เอง นะ พาเบิ่งสวนนะครับสำหรับผู้ที่จะ ออกมาเหตุการณ์เกษตรต้องมี มีหยังเตรียมไว้หลายๆอย่างนะครับอันนี้เป็นกิ่งตอน อันนี้ อันนี้บ่ทันได้เก็บหญ้าครับบ่ทันได้เก็บหญ้านะ พาเบิ่งอันนี้คือ ชมพู่ ชมพู่ บ่ค่อยงามเพราะว่า หนึ่งบ่ได้ฉีดยาแมลงสองเก็บหญ้า นะครับส่วนยังติดงานประจำอยู่ นี่ ยิ่งตอนตอนไว้ตอนในงวดนี้ประมาณ หกสิบต้น อันนี้เป็นสีดา ไส้แดง ไส้แดง ซื้อมันซื้อหยังดอกจำบ่ได้ครับ อันนี้ก็เป็น พวก มันหานาที นะครับ อันนี้เป็นเสาวรส เมืองครับ ลูกใหญ่ครับเสาวรส ดกตัวนี้ดกครับเสาวรส อ่ะ เสาวรส เนี่ยมีเสาวรสกันเนี่ยลูก ลูกใหญ่เสาวรส สีม่วงนะครับ เนาะมาเบิ่งอีก อันนี้ก็เป็นกล้วย กล้วยก็เริ่มลงกล้วยกล้วยมีสองแปลง กล้วยมีสองแปลง แปลงหนึ่งอยู่อีกหม่องหนึ่งกล้วยมีสองแปลงนะครับ เริ่มให้ผล ไอ้ตัวเล่า นะตัวเล่า ไว้หลายอย่างต้องเตรียมไว้หลายๆอย่างครับ นะ นี่ก็เป็นประเภทมันหานาที นี่ครับ พริกเก็บไปแล้วเมื่อวาน พริกก็ปลูกไว้จะกิน นะครับ อันนี้ก็เป็น บ่อเลี้ยงปลา ก็ อันนี้เป็นปลาซิวครับเป็นปลาซิวเนาะ เดี๋ยวมันกับบอนแม่ๆก็ให้อาหารมัน ตัดหญ้าออก นี่ครับ ตัดหญ้าออกนี่ ตัดหญ้าแล้วว่าสิเอา ตะข่ายเขียวมาล้อม ล้อมว่าสิเอาปูลงมาปล่อย นะครับปูลงมาปล่อย อันนี้ก็เป็นอ้อยสุพรรณห้าศูนย์แต่บ่ทันได้มีเครื่องคั่น อ้อยสุพรรณห้าศูนย์นะครับ อันนี้ก็เป็น บ่อปลา มื้อนี้บ่ทันได้หัวอาหารอยู่อันนี้เป็นบ่อปลา นะครับ บ่อปลาตรงนี้แหล่งน้ำ สำหรับการเฮ็ดสำหรับที่จะมาเฮ็ดการเกษตร มีแหล่งน้ำมีที่ นะ นี่บ่อปลา อันนี้ก็เป็นอ้อยสุพรรณห้าศูนย์ ครับ ลำใหญ่ครับอ้อยคั้นน้ำ อันนี้อ้อยคั้นน้ำเบิดบ่ได้ยังบ่ทันได้ลอกกาบ นะตะไคร้ ปลูกธรรมชาติแล้วก็ มีไผ่ ไผ่กิมซุง นะครับไผ่ กิมซุงอันนี้ครับ นะก็เป็นตาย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 ลมลมลม อันนี้ก็เป็นสุพรรณห้าศูนย์ อ้อยสุพรรณห้าศูนย์ อีกประมาณสี่เดือนได้ขาย นะครับ จะ หีบน้ำขายประมาณอายุประมาณ เก้าเดือน นะครับมันอาจจะย้อนแสงนิดนึง นะครับ ดินพวกนี้ จะเป็นดินทราย ดินทรายล้วน เพราะว่า ดินทรายล้วน นะครับ อันนี้เป็นสุพรรณหาศูนย์ไหลหนึ่งครับ เป็นสุพรรณหาศูนย์ไหลหนึ่ง นี่ไว้คั้นน้ำ อ่าอีกอย่างหนึ่งก็ต้องมีระบบน้ำโซลาร์เซลล์ พึ่งพาธรรมชาติอย่างเดียวบ่ได้ต้องระบบน้ำโซลาร์เซลล์ อันนี้ก็ติดตั้งมา ได้สองปี ก็ช่างกันรับประกันเหมือนเดิม รับประกัน สองปี นะครับ อ่าเอ้ยเมื่อโมเมนโทษทีครับรับประกันปีหนึ่ง นะครับสำหรับพวก อ่า <coughs> เกี่ยวกับปั๊มเนี่ยนะครับ รับประกันปีหนึ่ง อันนี้ก็เป็นพื้นที่ที่เตรียมไว้ปลูกข้าวโพดนะครับ เป็นปลูกข้าวโพดก็จะเป็น ลงอ้อยหวานอีกทีหนึ่ง นะครับ เตรียมไว้ ตอนนี้หน้าฝนฝนแห้ง อ่าปลูกข้าวโพดต้องเพาะใส่ถาด นะครับ หลายๆปัจจัยครับ การเกษตรต้องศึกษาให้ดี สำหรับคนที่ออกมาเฮ็ด นะครับโมเมนต์ว่าอ่านแต่ทฤษฎีมา เบิ่งแต่ทฤษฎีเบิ่งแต่น้ำข้าเจ้า ครับอันนี้เป็นผัก กาไว้สองอย่าง มะละกอ มะละกอปลูกไว้อันนี้เป็นของหมูเก่านะครับ เป็นของหมูเก่า นี่ครับนี่ก็ เป็น ผักชีจีน นะครับ อีกอย่างหนึ่งครับนั่นนี่ก็เป็น เครื่องอัดเฟียงเนาะที่เตรียมไว้ ของเราตรงนี้ ได้ได้หลัก ได้ได้หลักได้ได้เสริมหลายๆอย่างบวกกัน ตัวนี้ก็เป็น มะละกอที่เอาไปปลูกบางส่วนแล้ว นะครับอันนี้ก็เป็น ฟักทอง พอไว้ใส่ถุง ช่วงฝนมันเล็งๆนะครับช่วงเบิดฝนแล้วก็ ปลายฝนก็เอาไปลงอีกประมาณ สองอาทิตย์ อาจจะลงได้ นะครับ สิ่งที่มีสำหรับ เหตุการณ์เกษตร นะครับ อันนี้ อันนี้มันสำปะหลังบ่คือหรอกครับเพราะฝน อีกอย่างหนึ่งก็ การดูแลบ่ทั่วถึงนะครับต้องเฮ็ดงานประจำนำ อันนี้ก็เตรียมไว้แต่ปลูกมันสำปะหลัง นะครับว่าราคาดี ก็ปลูกหลายๆอย่างครับราคาขึ้นราคาลงนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝาก กดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้เนี่ยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปของช่องนายเต่า ชาแนลนะครับสวัสดีครับ